เป็นสีช็อกโกแลตที่ใส่แล้วผ่องสุดๆเลยนะคะสำหรับตัวนี้คุณแม่ไม่ต้องกลัวเลยนะคะว่าจะหมองคล้ำนะคะเพราะว่าด้วยลายปักชุดของเขานะคะทำให้คุณแม่โอโม่ขึ้นอย่างแน่นอนนะสำหรับตัวนี้คือสวยมากๆนะเป็นสีโทนยอดฮิตเลยนะไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลนะคะช็อกโกแลตหรือว่าโกโก้นะคะก็คือสวยเอาอยู่นะคะสวยจับจิตจับใจเลยทีเดียวนะที่สำคัญนะคะที่ร้านตัดเป็นไซส์ใหญ่เลยค่ะให้คุณแม่นะคะไม่ต้องรอตัดเช่าตัดซื้อนะสามารถใส่ชุดสวยๆแบบนี้นะคะออกงานได้เลยทันทีนะคะไม่ว่าจะอยู่มุมไหนของงานนะคะจะขึ้นเวทีนะคะหรือว่าอยู่ backdrop นะคะต้อนรับแขกนะคะก็สวยสะดุดนะทุกคนต้องพุ่งตรงมาหาคุณแม่แน่นอนนะเพราะว่าสวยสมเจ้าภาพสุดๆเลยนะสำหรับตัวนี้นะคะไม่ต้องให้คนในงานนะคะคอยมองหานะคะว่าเจ้าภาพอยู่ไหนนะเพราะตัวนี้นะคะเขาจะเปล่งประกายให้คุณแม่เลยทีเดียวนะเพราะฉะนั้นถ้าคุณแม่ชื่นชอบนะคะสามารถนัดหมายนะเข้ามาลองแบบลองไซส์ก่อนได้เลยนะคะแล้วพบกันค่ะ